อ้าวไปดูวิโรจน์ ลักขณานุรักษ์ว่าไงวันนี้ในสภา
คือวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกขอเท้าความนิดนึงอย่างที่บอกนะคะ
ของพรรคก้าวไกล
ว่าวันนี้เนี่ยสภาเขาเปิดแล้วนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าถกพรบเงินกู้กันถึง3ฉบับ แล้วก็ยังมีการถกเรื่องของพรกด้วยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะคุณวิโรจน์ ลักขณาดิศรเนี่ยซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อนะคะของพรรคก้าวไกลมีการอภิปรายในสภาเอาในบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจมากๆท่านผู้ชมนะคุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าอย่าพูดคำว่าชนะให้แสลงหูประชาชนอีกเลยปัจจุบันเนี่ยใครชนะไม่รู้แต่ประชาชนพ่ายแพ้ภายใต้วิธีคิดของรัฐบาลนี้และแนวคิดของพลเอกประยุทธ์นะฮะหากเปรียบเทียบการช่วยเหลือประชาชนเป็นการอุ้มชูนายทุนเราเห็นได้ชัดเจนว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับอะไรประชาชนต้องรอไปก่อนเกิดคำถามว่าทำไมรัฐบาลจึงอยากอุ้มนายทุนแต่การช่วยเหลือประชาชนกลับซื้อเวลาไปเรื่อยๆหลอกประชาชนแบบหลอกแล้วหลอกเล่าเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยรับหน้าที่ดูแลน้ำในเขื่อนแต่ไม่ควบคุมระดับน้ำสุดท้ายต้องปล่อยน้ำออกมาปล่อยให้ประชาชนตะเกียกตะกายล้มหายตายจากนะกับกระแสน้ำพัดไปเรื่อยๆการเยียวยาที่ล่าช้าสะท้อนว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าใจไม่ได้มีความเข้าใจแล้วก็พอประชาชนนำอาหารมาแจกจ่ายกันเองก็ถูกจับกุมดำเนินคดีโดยไม่เข้าใจเจตนาของประชาชนเลย
ลักษณะที่สอนแหมลักษณานุรักษ์ อืม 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 นี่ไงนี่ไง
นะ คุณวิโรจน์บอกว่าการกู้เงินครั้งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเห็นด้วยว่าจำเป็นต้องกู้ว่าการกู้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็คือฐานคิดและวิธีจัดการการใช้เงินที่กู้มานายทุนต้องมาก่อนประชาชนรอไปก่อนมีฟูกสำหรับนายทุนมีกระบองสำหรับประชาชนคิดว่าตัวเองก็คืออะไรรู้ไหมเจ้าของเงินเพื่อสมทบประชาชนแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
วิกฤตนี้ต่างจากวิกฤตต้มยำกุ้ง
อ่าใช่
โดยเฉพาะผลกระทบวิกฤตต้มยำกุ้งก็คือกลุ่มคนรวยกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่กระทบมากแต่วิกฤตโควิดเนี่ยมันซ้ำเติมเศรษฐกิจของประเทศที่ย่ำแย่อยู่แล้วหลังจากรัฐประหารเป็นการพังทลาย
นั่นได้พังมาก่อนแล้ว5 ปีที่แล้วถ้ารัฐประหารใครบอกว่าดีมาเลยผมเถียงตายห่าเลยเอา
ค่ะ
ที่ตอนยึดอำนาจโดยนายกคนที่แล้วพลเอกประยุทธ์นั่นแหละหัวหน้าคสช
ใช่
อ้าวต่อ
คือวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยคือมันเกิดในช่วงนั้นเลยแต่ว่าวิกฤตโควิดเนี่ยคือเขาเรียกว่าจริงๆเศรษฐกิจอ่ะมันซ้ำเติมมาตั้งแต่หลังรัฐประหารแต่มันมาพังทลายก็คือโควิดมันไปซ้ำเติมหนักเข้าไปอีก
40 อืม อ้าวก็ใช่ไงเขาบอกให้เตรียมพร้อมกันก่อน
ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็น
บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่นี่ขนาดแค่ 3,000 กว่าคนนะ
วิกฤตโควิดมันเป็นการผุก่อนจากฐานรากนะคะแล้วก็เป็นการพังทลายหลังจากที่รัฐประหารมาทีนี้ไอ้การบริหารจัดการใช้จ่ายเงินกู้วันนี้เนี่ยจึงสำคัญมากเพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานในอนาคตการตัดสินใจวันนี้ต้องไม่ถูกเด็กรุ่นหลังนะฮะ คนรุ่นต่อไปเนี่ยมันด่าทอต่อว่าแต่รัฐบาลชุดนี้ก็เคยคิดหรือเปล่านะทีนี้คุณวิโรจน์บอกว่าการใช้งบเพื่อแก้ปัญหาโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนอะไรรู้ไหมเป็นเบี้ยหัวแตก
อ้าวถูกฮะ
ขาดยุทธศาสตร์ไม่เห็นผลเลยถ้ารัฐบาลทำงานเป็นพรกเงินกู้3ฉบับจะต้องสอดคล้องกับร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี63และร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี64แต่ปรากฏว่าไม่มีการคิดก่อนกู้แต่จะกู้อย่างเดียว และพอแก้ไม่ไหวเกินสติปัญญาก็ใช้อำนาจผ่านพรกฉุกเฉินที่จะใช้อำนาจอย่างไรก็ได้พิมพ์คำสั่งใส่กระดาษ A4 เป็นการแก้ปัญหาแบบอันธพาลคุมซอย
ก็ถูกก็กระดาษผมดูว่ากระดาษ A4 มันไม่ใช่กระดาษที่มันดูมาตรฐาน ทำแบบเหมือน โอ้โหไม่อยากจะพูดคำเดี๋ยวมันจะหาว่าเราเนี่ย
นะ เดี๋ยวจะหาว่าหยาบคายเกิน
คือผมดูแล้วเวลาบริหารงานคนประเภทนี้นะเคยอยู่ระบอบเผด็จการ กูก็รวบไว้อยู่กูเองกูมีมาตรการหาทางออกให้หน่อยสิศรีธนญชัยหาทางออกยังไงก็ลอดช่องแม่งให้หมด
อืม ค่ะ
จนนี้ไม่มีจะช่องแล้วต้องไปลอดวางขาก็เอา แล้วเห็นน่ะเห็นอีนางนาคอ่ะ
เออ
ไปลอดวางขาถึงเห็นอีนาคอ่ะ
<laughs>
รู้ว่า มันต้องเอาอย่างนี้แล้วตอนนี้เห็นผีกูก็
ค่ะ
เอาทุกรูปแบบแล้ววันนี้คนติดแค่ 3,000 กว่ากู้เงินถึง
ค่ะ
1.9 ล้านล้าน
ค่ะ
แล้ววันนี้ในสภาเอาเดี๋ยวอีกนิดนึงไหนๆผมดู
ค่ะ
ฝ่ายค้านก็บอกว่ากู้ 1.9 ล้านล้านก็ถูกไหมเอา
ค่ะ
เปล่าฮะคุณอุตตมะเขาเล่นลิ้น
ค่ะ
พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก
โยกไปโยกมา
คือการพูดมันจะต้องว่ามันมี3ฉบับ
วิชาการอีกแล้ว
ฉบับแรกคือกู้1ล้านล้าน
เออเขาบอกเขาไม่ได้กู้ทีเดียวแต่ว่ากู้แยก
ฉบับที่สองกู้500,000 400,000 ล้าน
อืม
ฉบับที่3กู้500,000 ล้าน
ไม่ละสามฉบับรวมแล้ว
โธ่ไอ้ควาย
ไม่ละสามฉบับรวมแล้ว
ก็มึงไม่ใช่ 1.9 ล้านล้านหรือไง
ก็ แต่เวลา
คือเวลาเขาพูดแล้วเขาพูดโอ้โหผมบอกเลยก็เล่นลิ้นกันอย่างนี้ผมบอกแค่นี้คุณก็โกหกตอแหลมาออกสภาแล้ว
คือ ไม่ คุณอุตมะเวลาซื้อง้อกลับบ้าน อยากจะภรรยาบอกว่าให้ซื้อง้อกลับบ้าน3 กิโลอุตมะบอกว่าเอา1 โล3 ถุง
ใครก็จะขายมึงอ่ะ
แล้วหิ้วกลับบ้าน3 โลครบไหม
ก็ครบไง
ก็เหมือนกับเงินกู้เนี่ยคุณก็กู้รวมกันแล้ว3 ฉบับก็ไอ้ 1.9 อะแหละ
เขาบอกว่า พรบเงินกู้อันนี้ 1.9 ล้านล้านก็ถูกแล้วแต่ทำมาบอกคุณจะเข้าใจผิดครับจะเล่นลิ้นนะลีลา
คืออุตมะ เออ
เจ้าคือจริงๆแล้วฉบับแรกกัน1ล้านล้านครับ
คือเล่นลิ้นนั่นแหละ อ่า
ฉบับที่2 500,000 ล้านเราต้องจำแนกออกมาสรุปก่อนนะตกลงมา 1.9 ล้านล้านหรือเปล่า
อ่า
นี่ฮะแค่ดูคนเราเนี่ยจะคบคนดูแค่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบเพื่อนผมอย่างเงี้ยโหยสัตว์มึงเรื่องมากชิบหายเลย
ไม่พี่ชาร์ต
มึงจะยืมเงินเขาเนี่ยมึงมายืมเงินกูมึงลีลาเหลือเกิน
มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ถามว่าทำไมอุตมะเขาถึงแยกว่าฉบับที่1ฉบับที่2ฉบับที่3พี่รู้ไหม การที่แต่ว่าเงินเนี่ย 1.9 ล้านล้านเนี่ยมันก็ออกมาจากคลังจากอุตมะเนี่ยแหละแต่ว่าใน3ฉบับเนี่ยเขาจะแยกย่อยนะแยกย่อยที่1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเงินเยียวยาที่คลังเนี่ยเขาเป็นคนคิด
อืม ครับ
แยกย่อยที่2นะฮะก็เหมือนประมาณว่าอันเนี้ยโยนไปที่กระทรวงเกษตรสหกรณ์คือเงินเยียวยาของเกษตรกร
อืม
อีกแยกย่อย
ทำเหมือนดูดีอ่ะ
อีกแยกย่อยหนึ่งเนี่ยไม่เกี่ยวกับฉันนะแต่ว่ามันผ่านฉันก็จริงคือเงินอะไรรู้ไหมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อ่า
แต่ถามว่ามันก็เป็นมาตรการมาจากรัฐบาลเดียวไหมที่คุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าไหมอ่ะ
เออ ตกลงสรุปว่ายอดทั้งหมดยอดรวมเท่าไหร่
แต่อยากจะพูด
1.9 ล้านล้านแต่ทำเป็น
เอ
พูดได้เหมือนมีลีลากูแบบจะเป็นแบบพลิ้วอ่ะ
อ ก็แค่นั้นเอง
มันไม่ใช่พลิ้ว
นี่คือนิสัย
คือถ้าเป็นพูดตามหลักแบบฉบับของชาวบ้านเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ขอโทษ ถ้าผมเนี่ยคนเดิมผมเป็นอะอ้วนเนี่ยเป็นเจ้าของเงินกู้
ฮะ
ไอ้สักกะหมามึงเอาเท่าไหร่มึงพูดมา
อ๋อ
ไอ้สักกะหมาไม่ใช่มึงมาลีลาลีลาลา
คือจะไปยืมเงินเขา
เออ
คือจะไปเอาตังเขา
เออ
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจไปยืม1,000แต่บอกว่าเอา300 350 กับ 350
เออ300 นี่มันเป็นอย่างนี้นะ350เป็นอย่างนี้ไอ้สักกะหมามึงจะเอาเท่าไหร่
ทีเดียวเลยไหม
เออแม่ต้องมาแย้งว่าอันนี้300 300ตก
เออ
นี่พูดแบบชาวบ้านที่เขา ไปกู้เงินเจ๊กนะ
ฮ่า
ไม่ใช่ว่ากันนะนี่ผมตีต่าง
ฮ่า
เอาให้ฮามั่ง แค่นี้คุณก็พูดแบบวกไปวนมาแต่พูดเสร็จทำไงรู้ไหมฮะ
ฮ่าแต่ผลสุดท้ายยื
นี่ พูดเสร็จทำไงรู้ไหม
ฮ่า
ไปแล้วครับเดี๋ยวพบกับท่านสภาพัฒน์ครับ
อ๋อเลขาสภาพัฒน์
เลขาสภาพัฒน์ช่วยตอบอะเดี๋ยวคนนู้นตอบฮะ
อ๋อใช่เลขาสภาพัฒน์มาปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาเป็นเชิงวิชาการ
เออ แต่เสร็จแล้วใครอ่ะ ก็ต้องให้คนนี้แหละครับ
ค่ะ
จีรายุทธห่วงทรัพย์ก็เลยประท้วงฮะซึ่ง
ว่า
ถามว่าพี่บอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่เดี๋ยวจะหลงประเด็นนะ
ฮ่า
ถ้าตอบท่านมาคนนี้ตอบด้วยมันไม่ใช่มันคนละเรื่องเดี๋ยวมันจะมีอีกวาระหนึ่ง
ฮ่า
แต่ประธานสภาก็รู้อยู่แล้วพวกเดียวกัน
ฮ่า
นั่งกันมาลองถามคนก็บอกเอานะมันก็ได้อยู่ดียังไงก็พูดเหมือนมันก็ตรงประเด็นอยู่
ฮ่า
เพราะคุณพูดเดียวกันแต่คนฟังเขางงฮะเขาถามไปที่เงินจำนวนนี้ถามไปที่รัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีนั้นไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมาตอบแสดงว่าคุณไม่มีความรู้
อืม เขาถามแค่หนึ่ง คือจริงๆแล้วเขาถามแค่1 บวก 1คุณตอบ2ก็จบแต่คุณเนี่ยไปอ้อมโลกไปเอาหนึ่งไปเอาหนึ่งว่าสาเหตุที่มันมาหนึ่งเพราะอะไรจากหนึ่งเพราะอะไรแล้วมันถึง
ไปเอาสามนู่นนะ ผมเห็นนะ ไม่ว่าใครนะเอาเดี๋ยวจะหาว่าผมเข้าข้าง
ค่ะ
ถ้ายกออกมาเดี๋ยวก็เป็นนายกทักษิณเป็นนายกสมัครเป็นนายกยิ่งลักษณ์ผมไม่เอา
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าเราเข้าข้าง นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม
เวลาฝ่ายค้านวันนั้นข่าวนั้นที่นายกวิสิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับไทยเข้มแข็ง พอเขาถามปั๊บนายกอภิสิทธิ์ยืนตอบแบบเป้งไม่ต้องไปเอาใครมาตอบ
ค่ะ
ตัวเองศึกษาตัวเองตอบโป้ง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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือตอบได้หมดแล้วตรงไปตรงมา
ตอบไปตรงไปตรงมา
อืม
สำเร็จไม่สำเร็จเขาถือว่าเขาทำให้เพื่อประชาชน
ใช่
ทำไมนายกอภิสิทธิ์เขาถึงตอบได้ ทำไมเขาไม่โยนให้คนนู้นตอบเอาแล้วตีนี้ตอบไอ้นี่ตอบไอ้นี่ตอบนี่ยุคนี้ครับตอบไม่เป็นแล้วยืนตรงนะครับครับนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับแล้วไปอีกแล้ว
อืม คุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์เขาตอบเขาที่เขาตอบได้หมดทุกคำถามเนี่ยเพราะว่าเขามีความรู้รอบตัวและเขาฉลาด
ถูก เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ย ผมมาพูดเอาใจเดี๋ยวเอาใจยิ่งลักษณ์เอาใจทักษิณ
เออ ฮะ
เอาใจคุณสมัครเอาใจอาซีกฝ่ายประชาธิปไตยเอาง่ายๆว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผมก็ชอบใจแกเวลาแกเป็นเขาเรียกว่านักวิชาการเวลาตอบเนี่ย
ค่ะ
แกเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีมารยาทในสภา
ค่ะ
พูดจาพูดเจอแล้วแกตอบได้แกไม่ต้องวกไปวนมาแกก็ตอบด้วยประเด็นของแก
ฮะ ค่ะ
แต่วันนี้นายกบ้านเราดิ นะ รัฐบาลยืนยันนะด้วยความทุกข์ยากของประชาชนเป็นประกาศชัยชนะโดยเอาประชาชนนะเป็นการเส้นแล้วก็จะให้รู้ไว้นะครับว่าจริงๆนะอ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่ใช่อ่านนะ
ค่ะ
การแถลงการอะไรนี่อ่านทุกตัว
คือสรุปว่าวันนี้ที่แกพูดก็คือมาจากตัวหนังสือในกระดาษ
ทั้งนั้นสมองไม่มี
<laughs>
ผมก็เลยบอกวันนี้เหมือนกันนะลูกน้องก็เลยต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ไม่ว่าเมื่อกี้ใครนะที่ออกมา
ฮะ
ที่ออกมาถ้าตายเป็นเบื่อ
อ๋อก็คือสวสมชาย
สมชายแสวงการก็ออกคุณพูดได้ยังไงอะตายเป็นเบื่อ
ฮะ
ประเทศไทยก็ถ้าตายเป็นเบื่อแล้วคุณไม่มีคนบริหารแหละฮะ
อืม
คุณมองเหมือนกับประเทศไทยไม่มีใครบริหารประเทศอ่ะ
ก็แสดงไม่มีรัฐบาลเนี่ยประชาชนถึงตายเป็นเบื่อ
ไม่มีรัฐบาลถึงตายเป็นเบื่อดิ
อืมก็ต้องรวมคุณสมชายไปด้วยล่ะ
เฮ้ย ตัวท่านเองอะสมองเขาเรียกว่าสมองฝ่อหมดแล้ว
อืม ฮะ
นะนี่พูดกันจริงๆ